สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบและการปลดปล่อย วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่สมาธิ เพื่อตัดสายใยสัมพันธ์ที่ยังคงเชื่อมโยงคุณกับใครบางคน ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะเต็มไปด้วยความรัก ความเจ็บปวด หรือความผูกพันที่ยังค้างคา การทำสมาธินี้จะช่วยให้คุณคืนพลังงานของตัวเองกลับมา และปล่อยความรักและความเมตตาให้อีกฝ่ายไปด้วยค่ะ เพื่อให้ทั้งคุณและเขาได้เดินหน้าต่อไปอย่างอิสระ ขอให้คุณหาที่เงียบสงบ จะนั่งหรือนอนในท่าที่สบายก็ได้ แล้วหลับตาลงค่ะ จากนั้นค่อยๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยลมหายใจออกช้าๆ หายใจเข้า น้อมรับพลังแห่งความสงบ หายใจออก ปล่อยความยึดติดและความหนักอึ้งออกไป ตอนนี้ให้คุณค่อยๆผ่อนคลาย และเปิดใจรับการปลดปล่อยนี้ไปพร้อมกันค่ะ ต่อมาให้คุณเริ่มจินตนาการถึงตัวเอง ยืนอยู่ในสถานที่ที่สงบและปลอดภัย อาจเป็นทุ่งหญ้า สวนสวยๆ หรือริมทะเลที่เงียบสงบ เบื้องหน้าของคุณ มีบุคคลที่คุณต้องการตัดสายสัมพันธ์ เขายืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใกล้ไม่ไกล แค่พอให้คุณรับรู้ถึงการมีอยู่ของเขา มองไปที่ตัวเองและเขา คุณจะเห็นเส้นเชือกสีแดง ที่เชื่อมอยู่ระหว่างคุณสองคน เชือกนี้อาจผูกอยู่ที่หัวใจ หรือมือของคุณกับเขา เชือกเส้นนี้เป็นสัญลักษณ์ของความผูกพัน ความรู้สึก และพลังงานที่ยังคงโยงใยระหว่างกัน ลองสังเกตเชือกเส้นนี้ให้ชัดเจน มันดูเป็นเช่นไร มันหนาหรือบาง มันตึงหรือหย่อน มันแข็งแรงหรืออ่อนล้า นี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงสายใยสัมพันธ์ของคุณกับเขา ตอนนี้ ค่อยๆจินตนาการให้เชือกสีแดงนี้ เริ่มเปลี่ยนสี จากสีแดงเข้ม ค่อยๆอ่อนลง กลายเป็นสีชมพู จากสีชมพู ค่อยๆกลายเป็นสีขาวบริสุทธิ์ สีขาว คือสัญลักษณ์ของความสงบ ความบริสุทธิ์ และการปลดปล่อย เมื่อเชือกกลายเป็นสีขาวแล้ว ให้คุณรู้สึกถึงพลังงานที่เริ่มเบาสบาย ไม่หนัก ไม่กดดันอีกต่อไป ตอนนี้ ถึงเวลาที่คุณจะปล่อยเชือกเส้นนี้ให้ขาดจากกัน คุณสามารถจินตนาการว่า เชือกนั้นค่อยๆเปื่อยยุ่ย และสลายไปเอง หรือคุณอาจเห็นตัวเองกำลังใช้กรรไกรสีทองตัดมันออกอย่างนุ่มนวล เมื่อเชือกขาดออกจากกันแล้ว คุณจะเห็นพลังงานของคุณ ที่เคยดึงไปกับเชือก ค่อยๆไหลกลับคืนสู่ตัวคุณ ความรู้สึกที่เคยเหน็ดเหนื่อย อ่อนล้า ค่อยๆมลายหายไป พลังของคุณกำลังกลับคืนมา ก่อนที่เขาจะจากไป ให้คุณลองมองเขาอีกครั้ง และกล่าวในใจว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีก็ตาม ในวันนี้ ฉันขอคืนพลังงานของฉันกลับมา และขอคืนพลังงานของเธอ กลับไปให้เธอเช่นเดียวกัน ฉันขอให้เธอเป็นอิสระ และขอให้ฉันเป็นอิสระเช่นเดียวกัน ขอให้เราทั้งสองพบกับความสุข ความสงบ และเดินไปบนเส้นทางของตัวเองอย่างดีที่สุด จากนั้น อยากให้คุณค่อยๆจินตนาการว่า เขาค่อยๆถอยห่างคุณออกไปแล้ว ไกลขึ้น และไกลขึ้น จนกลายเป็นเพียงจุดเล็กๆ ที่ละลายหายไปในแสงแห่งความสงบ ตอนนี้ เหลือเพียงแค่คุณ กับความสงบภายในเท่านั้น ลองสัมผัสถึงพลังงานที่กลับมาเติมเต็มตัวเอง พลังงานนี้อาจเป็นแสงสีทอง หรือความอบอุ่นที่โอบล้อมอยู่รอบตัวคุณ รู้สึกถึงความเบาสบาย รู้สึกถึงความเป็นอิสระ เมื่อคุณพร้อมแล้ว ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง รับรู้ถึงร่างกายของตัวเอง มือ เท้า ศีรษะ จากนั้นค่อยๆขยับนิ้วมือ นิ้วเท้า และเมื่อคุณรู้สึกพร้อม ให้ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆค่ะ ยิ้มให้กับตัวเอง และต้อนรับพลังงานใหม่ที่สดใสเข้ามาในชีวิต ขอบคุณที่ให้เวลาตัวเองในวันนี้ ทุกครั้งที่คุณทำสมาธินี้ พลังงานของคุณ จะค่อยๆกลับคืนมา และสายใยที่เคยผูกพัน ก็จะค่อยๆคลายลง หากคุณยังรู้สึกว่า ยังมีบางสิ่งบางอย่างหลงเหลืออยู่ ไม่เป็นไรค่ะ ทำสมาธินี้ต่อเนื่องบ่อยๆ จนกว่าคุณจะรับรู้ได้ด้วยหัวใจ ว่าสายใยนี้ถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ขอให้คุณเป็นอิสระจากอดีต เปิดรับพลังงานใหม่ๆ และก้าวไปข้างหน้าด้วยความสงบและความรัก ขอบคุณที่ใช้เสียงสมาธินี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ